สวัสดีครับ มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับช่อง Yut Channel วันนี้ผมจะพามาซื้อหุ้นนะครับ ด้วยเงิน หกสิบ บาทนะครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ เราจะไปซื้อกันเลยนะครับ ตอนนี้เซ็ตอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จุดนะครับ ผมจะมาซื้อหุ้น Gunkul นะครับ หุ้นพลังงานนะครับ เกี่ยวกับพลังงานสะอาดนะครับ โซลาร์เซลล์นะครับ มาซื้อกันเลยนะครับ ตอนนี้หุ้น Gunkul อยู่ที่ สองจุดห้าแปด บาทนะครับ ราคานะครับ นี่นะครับ กระดานใหญ่นะครับ สองจุดห้าแปด ผมจะซื้อด้วยเงินห้า หกสิบ บาทนะครับ ไม่ถึง หกสิบ บาท เราจะเข้าที่นะครับ ออตลอสนะครับ ก็หมายถึงเศษหุ้นนะครับ กระดานนี้นะครับ ตอนนี้มีฝั่งขายราคาที่ สองจุดหกสี่ นะครับ ฝั่งซื้อ สองจุดห้าแปด นะครับ ราคา ตอนนี้เราเขียนคำสั่งไปเลยนะครับ สอง หกสิบ บาท หกสิบ บาทนะครับ จุดหกศูนย์ ราคานะครับ น่าจะไม่ถึงนะครับ ยี่สิบ หุ้นนะครับ ราคา หกสิบ บาทนะครับ เราจะซื้อนี่นะครับ เพิ่มไปนะครับ ไม่ถึงนะครับ เนี่ยกดคอนฟิกเลยนะครับ รอนะครับ ตัวนี้นะครับ ให้มันเปิดนะครับ ซื้อด้วยง่ายๆนะครับ เดี๋ยวถ้าซื้อสำเร็จนะครับ ตัวนี้จะขึ้นนะครับ ตอนไหนแมทนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปมาให้ดูนะครับ รอก่อนนะครับ นี่นะครับ หุ้นผมก็แมทแล้วนะครับ ที่ซื้อไว้นะครับ ผ่านมาประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่งนะครับ ได้ ยี่สิบสอง หุ้นนะครับ นี่นะครับ พอร์ตผมเพิ่มขึ้นนะครับ ผมตอนนี้ผมก็เริ่มทยอยซื้อนะครับ มีเงินตอนไหนผมก็ซื้อไว้นะครับ รอขึ้นนะครับ คลิปนี้ผมก็มีเท่านี้นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ อย่าลืมติดติดกดติดตามและกด ซับสไครบ์ นะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ